สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ Tokusatsu วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงปัญหาที่เกิดขึ้นในช่อง Toei Tokusastu World Official ครับ เริ่มต้นด้วยข้อมูลคร่าวๆของช่อง ช่อง Toei Tokusastu World Official เป็นช่อง YouTube ของบริษัทโตเอะที่ใช้อัปโหลดวิดีโอรายการหรือภาพยนตร์ Tokusatsu และอนิเมะหุ่นยนต์ ซึ่งส่วนใหญ่มาจากยุค เจ็ดสิบ แปดสิบ และ เก้าสิบ ที่มาพร้อมกับซับไตเติลเพื่อให้ผู้ชมที่ไม่รู้ภาษาญี่ปุ่น สามารถเข้าใจบทสนทนาของตัวละครได้ ต่อด้วยความรู้สึกที่ผมมีกับช่องนี้ ส่วนตัวแล้วผมเป็นคนที่ชอบดู Tokusatsu และอนิเมะหุ่นยนต์เก่าๆ พอได้ข่าวว่าโตเอะจะทำช่องนี้ก็เลยดีใจ แต่ในตอนนี้ผมรู้สึกผิดหวังและหงุดหงิดกับปัญหาต่างๆ ที่เกิดขึ้นในช่องมานาน ที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขสักที ซึ่งรายละเอียดของปัญหาแต่ละอย่าง ผมจะพูดในหัวข้อถัดไป มาที่ปัญหาแรกของช่องนั้นก็คือซับไตเติลตามคำอธิบายของช่องที่ว่า At launch we will have the first two episodes of all seventy shows available with English subtitles. Further episodes will be available in Japanese for now, but there could be frequent update. แปลได้ประมาณว่า ในช่วงเปิดตัวของช่อง สอง ตอนแรกของทั้ง เจ็ดสิบ เรื่อง จะมีซับไตเติลภาษาอังกฤษ ส่วนตอนถัดๆไปจะไม่มีซับไตเติลในตอนนี้ แต่อาจจะมีการอัปเดตบ่อยครั้ง แต่จนถึงตอนนี้ ตอนที่ สาม ขึ้นไปของทุกๆ เรื่องก็ยังไม่มีซับไตเติลภาษาอังกฤษ ยกตัวอย่างเช่น มีเฟเตอร์ตอนที่ หนึ่ง และตอนที่ สอง มีซับไตเติลภาษาอังกฤษ แต่ตอนที่ สาม ขึ้นไปจะไม่มีซับไตเติลและตามคำอธิบายที่ว่า We plan on making public call for subtitles in any language แปลได้ประมาณว่า พวกเรามีแผนที่จะเพิ่มซับไตเติลในภาษาอื่นๆด้วย โดยเมื่อประมาณ หนึ่ง ปีก่อน โตเอะได้เพิ่มซับไตเติลภาษาอื่นๆ อย่างเช่น ภาษาโปรตุเกส ภาษาอินโดนีเซีย ภาษาสเปน ในสองตอนแรกของ Tokusatsu หลายๆ เรื่อง ซึ่งเป็นสิ่งที่ดี แต่แต่โตเอะควรจะใช้เวลานั้นใส่ซับไตเติลภาษาอังกฤษในตอนถัดๆมาด้วย ปัญหาที่ สอง คือ การจำกัดการรับชมในบางพื้นที่ ตามคำอธิบายของช่องที่ว่า Please note that depending on the show, there may be viewing limitations in certain areas and countries. แปลได้ประมาณว่าในแต่ละรายการอาจจะมีการจำกัดการรับชมในบางพื้นที่และบางประเทศ โดยปัญหานี้มี สอง รูปแบบคือ วิดีโอตอนที่ สาม ขึ้นไปของหลาย ๆ เรื่อง จะถูกจำกัดการรับชมเมื่อเวลาผ่านไป ยกตัวอย่างเช่น จีบัน ที่มีแค่ตอนที่ หนึ่ง และตอนที่ สอง เท่านั้นที่ยังไม่ถูกจำกัดการรับชมในตอนนี้ และวิดีโอ สอง ตอนแรกของซีรีส์คาเมนไรเดอร์หลาย ๆ เรื่อง จะถูกจำกัดการรับชมในทันทีที่ถูกอัปโหลด ซึ่งปัญหาคือส่วนใหญ่แล้วโตเอะจะไม่ประกาศว่ามีประเทศหรือพื้นที่ไหนบ้างที่ถูกจำกัดการรับชม มาถึงวิธีการแก้ปัญหา ในความคิดเห็นผมแล้ว หากโตเอะต้องการจะเผยแพร่ผลงานของตัวเอง ให้เป็นที่รู้จักของชาวต่างชาติจริง ๆ สิ่งที่ควรจะทำคือ ใส่ซับไตเติลภาษาอังกฤษให้กับทุกๆวิดีโอ และนำการจำกัดการรับชมออกจากวิดีโอเก่าๆ ซึ่งจริงๆ แล้วปัญหาเหล่านี้ไม่ควรจะหลงเหลือมาจนถึงทุกวันนี้ เพราะช่องนี้มีอายุเกือบจะ สาม ปีแล้ว และโตเอะก็เป็นบริษัทใหญ่ โตเอะก็ควรจะจัดการได้ และสิ่งสุดท้ายคือ ควรจะอ่านหรือรับฟังและปรับปรุงช่องตามคำติชมที่แฟนๆส่งมาในช่องคอมเมนต์ด้วย ขอขอบคุณที่รับชมและรับฟังครับ